ดูนะครับดู อืม เจนมากับใครครับ
อ๋อวิชาเขมรเขา
อ๋อ ทางเขมร
ชาเขมร
อาจารย์
ได้ครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ย เออ เฮ้ยอย่าด่า
อ๋อบอยเองไม่เกี่ยวบอยนะ
เอออย่าเอ่ยคำ
อ่ะดูเฮ้ย เออหุ้ยเป็นยังไงครับท่าน
เฮ้ย
หนึ่ง สองสาม
อันนี้อันนี้เพื่ออะไรครับคนนี้
เออ
อ่ะ เล่นโชว์ตลกเหรอวะ
เฮ้ย
ไม่เอาดิ
อันนี้อันนี้เป็นการอ่าเรียก sample
อ่ะเรียกละ
อันนี้คือเล่นแบบตลกตลกคือไม่ไม่จริง
ครับผม
ไม่จริง
มาดูมาดูของจริง
ชายเอาถุงกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ย ถุงอะไร
พี่บอยครับ พี่บอยครับเวลาพูดหน้าเวทีเอ่ยคำเอ่ยเอ่ยคำสุภาพนิดนึง
ครับ
ครับผม
มันไม่มันมันมันไม่มันไม่เพราะ
ยังไงยังไงคำคำว่าอะไร
อันนี้ดีกว่าตัวจริง
เฮ้ย
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ตอนนี้มาถึงแล้วพอดีท้องเสียนะครับท้องเสียเข้าโรงพยาบาลศิริราชไปแล้ว
โอ้ยจริงเหรอพี่ แล้วเขาส่งอะไรมา
นี่นมจริงป่ะเนี่ย
ก็นี่เปิดขวดแล้ว
เฮ้ยนมจริงเปล่า
จริงจริง
เฮ้ยนมจริงเปล่า ตาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเราก็
อยากรู้ว่านมจริงหรือเปล่า
เอ๊ะไม่เอาดิเอ๊ะ
เอ้ยโห
ถูกแล้ว
ไหนตังไอ้ตังยิ้มตังยิ้ม
เฮ้ยเมื่อกี้กินอะไรวะ
อันนี้เขาเรียกว่าแก้ว
กินนม
อันนี้เขาเรียกว่าแก้วมายากล
ครับผม
ครับผม
วิชานี้ผมไปเรียนอยู่ที่ปอยเปตมาเป็นเวลาเจ็ดปีเต็ม
เฮ้ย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 ปอยเป็ดมันว่าไม่ใช่ว่ะ
อ๋อ ปอยเป็ดนี่คอมเมนต์คอมเมนต์
อันนี้เป็นวิชาวิชาร้อน
เหม็น
ไปเรียนวิชาหรือไปเล่นบาคาร่า
เป็นเป็นเป็น เป็นที่บังกลา ไปเรียนอันนี้มานี่เขาเรียกว่าแก้วมายากล
ครับ
ท่านผู้ชมบอกว่ามันมันแปลกตรงไหนแก้วนมใบนี้
อ่า
มันก็ไม่แปลกบอกว่าเทนมมาจากนมไวตามิล
ครับ
ก็ไม่แปลกแต่ที่มันแปลกคือผมสามารถกินนมแก้วนี้โดยที่ผมไม่ต้องดูดในนี้
เฮ้ย
กินอ่ะผมผมขอรอดขอรอดขอรอดขอขอรอดขอรอดขอรอด
โกหกหรือเปล่า มวยล้มต้มคนดูเปล่า
แหะจมูกหลอดหลอดนี้เมื่อกี้เพิ่งเอามาครับผมเพิ่งเอามา
ครับ หลอดมีอะไรบ้างดูดิ
ถ้าถ้าถ้าจะกินนมเนี่ย มันมันมันธรรมดาไปผมผมไม่อยากกินนมว่าผมจะกินนม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลอดหลอด
ผมมือครับผมมือครับโอ้
เฮ้ย
ย
หลอดมีอะไรบ้างเนี่ย
แล้วแล้วนมหมดทำไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลอดมีอะไรบ้างวะ
ไม่ไม่มีไม่มีอ่ะ
เจน
เฮ้ยผม
อ่ะดูดูดูอ่ะพี่เอก
เฮ้ยผมเทสได้ป่ะพี่หลอดอ่ะ
อ่ะดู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 อ่ะพี่พี่เอกดูพี่เอกดูอ่ะดูดู
พี่ดูดมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอิ่มป่ะพี่
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาขึ้นนี้เอาขึ้นนี้เดี๋ยวก่อน
จะขึ้น
อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยจากแล้วนะ
เฮ้ย ดูดได้จริงนะ
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ดูดที่อื่นวะ
ไหนไหนไหนพี่บอลขอหน่อย กูนิดเดียว
เอ้ยออกค่าซักให้ด้วยนะ
มันพรุ่งนี้
อันนี้
ไอ้พวกนี้ไม่เกินความสามารถผมขอสักที
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า
อ่ะใครให้ใครดูดให้ใครดูด
ผมผมผมดูดผมดูด
เออ
เป็ด
ลูกเป็ดดูดเก่งลูกเป็ด
เป็ดมาเนี่ย
เออ
เป็ดเดี๋ยวขอสักทีเป็นขวัญชีวิตของพี่เลย
เออ
เขาไม่ทอง
อ่ะเร็ว
อ่ะอ่ะร่วมร่วมร่วมเล่นสนุกกันสนุกสนุก
ไปกันเอาไง แค่แตะนี่ดูดได้เลยไหม
จริงป่ะเนี่ย
เอานิ้วแตะ
เป็ดเป็ดเฮ้ยพี่บอยเป็ดมันไม่ถนัดดูดนะ
เอาเอานิ้วแตะไม่ต้องเขี่ยนะ
เออ
เอาแตะ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะนี่มึงกินนมตรงนิ้วเหรอเนี่ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าผมขอสักทีผมขอสักทีผมหายข้องใจ
สุดยอด เออ
ยังไม่ดูดยังไม่ดูดใจเย็นดิ ยังไม่ดูด ใจร้อนอ่ะใจใจใจร้อนอ่ะ
เอมึงอย่ากวนตีนนะ
สุดยอดมุกนี้มุกสุดยอด โดนทางโดนทางจมูกด้วยนะ
ได้ได้
อ่า
ปิดปิดปิดปากปิดปากใช้
หนึ่งสองสามดูด
กูจะตายอ่ะ
ดูเลย
เมื่อกี้ปากใครอ่ะไม่เห็นรู้
เอ
เมื่อกี้ปาก
เอยังไม่ได้ดูดอ่ะ
อุ้ย
อีกทีอ่ะดูดดูดดูด ฉี่ออกเลยฉี่ออกมา
เป็ด
พี่พี่พี่ครับพี่ครับผมขอไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเก่งเรื่องดูดครับผมผมขอยืดคนก็ได้
มาเร็ว
ไอ้จวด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  จวดจวด
นี่
จวดมา
ชอบ